ข่าวด่วนครับพี่น้องข่าวด่วนนะครับสำหรับเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งเพลงที่ทุกคนรอคอยมานานก็คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยว่าสิได้กำหนดเข้าใส่เสียงมื้อใดนะครับเนาะกลับไปเมืองไลฟ์สดของบอสโจบางช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับกะที่แรกก็ดีใจดีใจนะครับนึกว่าอีก สามสี่ วันนี่สิได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเข้าอ่าห้องอัดหรือว่าใส่เสียงนะครับนะในวันที่ ยี่สิบสี่เพิ่นนะคุยกันไปคุยกันมานะครับนะวันที่ ยี่สิบสาม นี่นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม นี่อ่าเป็นการเดินทางจากกรุงเทพมาที่ภาคอีสานเฮานะครับเนาะกะช่วงกลางวันนะครับจะรีวิวสินค้าอยู่ที่กรุงเทพนะครับหลังจากนั้นช่วงเย็นก็จะเดินทางมาที่ภาคอีสานเพื่อที่จะมาแสดงวันอ่าแถวภาคอีสานเฮาวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับมานี่บอสโจเพิ่นคุยในไลฟ์สดบอกในไลฟ์สดนั่นช่วงแรกๆนั่นว่าวันที่ ยี่สิบสี่ จะใส่เสียงนะครับใส่เสียงช่วงเที่ยงๆไปหาแลงนะครับแต่บาดนี้อ่าท่านทนายทนายเอนะครับเพิ่นช่วงแรกน่ะเพิ่นว่าไอ้วันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยเพิ่นจะบ่ว่างเพิ่นจะเดินทางนะครับเพราะบาดนี้มันน่าจะบ่แล้วเพิ่นอาจจะใส่เสียงบ่แล้วก็เลยว่าเออวันที่ ยี่สิบสี่ นี่บ่สะดวกก็คุยกันไปคุยกันมาก็ได้ข้อตกลงที่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า นี่ตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ตรงกับวันอาทิตย์อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันใส่เสียงวันที่ ยี่สิบสี่ โอกาสจะใส่เสียงบ่เสร็จก็มีสูง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใส่เสียงแล้วก็บ่ทันได้ถ่าย เอ็ม วี คือเก่าเพราะว่าหยังเพราะว่าทีมถ่าย เอ็ม วี นี่จะว่างช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับก็เลยว่าเออท่านเล็งเล็งใส่เสียงวันที่ ยี่สิบสี่ นี่ก็มันจะเร่งเกินไปละบาดนี้ก็คือจากวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เนี่ยช่วงนี้อ่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็สิได้มีเวลาซ้อมมีเวลาทำความเข้าใจกับเนื้อเพลงมีมีเวลาซ้อมเนื้อเพลงอ่านะครับแล้วก็ซ่อมซ้อมท่อนที่อ่าน้องเอาง่ายๆคือได้ซ้อมให้ซ้อมให้ให้เก่งขึ้นให้ถนัดขึ้นให้ให้คล่องขึ้นนั่นแหละครับก็ได้มีเวลาซ้อมเยอะขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งดีนะครับบ่าวชลเห็นว่าเป็นสิ่งดีที่น้องจะได้ซ้อมมีเวลาซ้อมเยอะขึ้นนะครับเป็นสิ่งดีมากสำหรับบ่าวชลนะแต่ เอฟ ซี ท่านอื่นนี่บ่าวชลบ่บ่แน่ใจนะครับหลายๆคนก็อยากให้ออกเร็วๆหลายๆคนก็อยากให้อ่าอ่าขึ้นเนี่ยก็อยากให้คล่องอยากให้มั่นใจที่สุดอยากให้ออกมาดีที่สุดนั่นแหละครับนั่นแหละครับคิดแบบนี้บ่าวชลคิดแบบอยากอยากให้ออกมาดีที่สุดนะครับใส่เสียงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเนาะอ่าถ้าถ้าดีหมายถึงว่าท่านทุกอย่างลงตัวก็จะอาจจะใส่เสียงแล้วในวันเดียวนะครับเนาะแล้วบาดนี้เรื่องของการถ่าย เอ็ม วี นะครับ ทีมไทย เอ็ม วี น่าจะเป็นทีมเก่าก็คือทีม น้ำเพชรสตูดิโอนะครับเนาะก็คือทีมทีมงานครูครูครูบุญครูขวัญนั่นแหละครับเนาะก็ จะว่างช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนก็จะได้เสียใส่ เอ็ม วี ช่วงต้นเดือนแล้วก็ ส่วนจะ ปล่อย เอ็ม วี วันที่เท่าใดนั่นตัวนี้ก็รอฟังฟังกันอีกที่หนึ่งแต่ว่ากำหนดของ กำหนดของบอสโจนี่ก็คือเพิ่นจะส่วนมากเพิ่นจะถือเลขแปดนะครับบ่วันที่แปดกับสิบแปดบ่วันที่สิบแปดกับวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยมีอยู่สามมื้อแล้วครับต่อเดือนนอกจากอีหยังสิเร่งๆอีหลีแล้วว่าจังสิได้ลงวันไหนก็ได้ที่จังหวะเหมาะเจาะจังซี่นะครับแต่สำหรับเพลงน้องอุ๋งอิ๋งแล้วบ่าวชลคิดว่าน่าจะเป็นวันที่แปดพฤศจิกายน วันที่แปดนี่จะตรงกับวันที่อ่า จะตรงกับวันที่นะจะตรงกับวันจะตรงกับวันพุธนะครับนะจะตรงกับวันพุธ นะครับซึ่งก็เป็นวันแข็งเป็นวันแข็งวันครูนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเป็นสิ่งดีที่ เอฟ ซี แฟนคลับจะได้ฟังเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยถึงเป็นซึ่งเป็นเพลงที่แต่งโดยครูเพลงชื่อดังนะครับตอนนี้อ่าเพิ่นมาแห้งอีหลีครับสำหรับอ่าครูบิ๊กนะครับหรือว่าอาจารย์บิ๊ก อ่า ภูมารินทร์นะครับที่แต่งเพลงหลังๆมานี่ก็ดังหลายเพลงมากแล้วก็อ่าเป็นที่ฮือฮาในวงการเพลงมากนะครับสำหรับครูบิ๊กหรืออาจารย์บิ๊กภูมารินทร์นะครับเนาะแล้วเพิ่นก็ได้มาแต่งเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะจะเป็นแล้วก็เป็นเพลงแรกที่เพิ่นแต่งให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นนี่ก็ ตั้งใจเต็มที่ในการแต่งเพลงนี้นะครับแล้วก็ ทุกอย่างต้องออกมาดีนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็อยากได้ฟังเพลงม่วนๆอยากฟังเพลงเพราะๆนะครับ เอฟ ซี นักแต่งเพลงหมายถึงครูบิ๊กภูมารินทร์เพิ่นก็อยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดนะครับเพราะว่าอีหยังเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็มีผลงานก่อนหน้านี้แล้วก็ดังๆทั้งนั้นติดติดอันดับมาแรงทุกเพลงมาแล้วนะครับมานี่ก็ อยากให้เพลงออกมาดีก็เลย มีการไปแก้ก่อนหน้านี้นะครับแก้แก้แก้บางท่อนนะครับบานี้ก็ ถ้าทุกอย่างลงตัวนะครับวันที่แปดนะครับวันที่แปดพฤศจิกายนนี้น่าจะได้ฟัง เพลงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็จะเป็น เป็นการลงในช่อง ช่องช่องใหม่นะครับจะเป็นการไปปล่อยลงช่องใหม่ที่ ก่อนหน้านี้ก็ปล่อยลงหลายเพลงแล้วนะครับก็ยังไม่มีติดมาแรงเพราะว่ายังเพราะว่าผู้ติดตามยังไม่ถึงแสนคนนะครับผู้ติดตามตอนนี้ยัง แปดหมื่น กว่าคนนะครับก็ยังไม่ติดหนึ่งในมาแรงหรือบ่ติดในมาแรงเลยตั้งแต่ลงมาบ่ว่าสิเป็นเพลงมานะบ่ว่าสิเป็นเพลง นางเอกออมแอมนะครับเนาะ ก็ยังไม่ติดหนึ่งในมาแรงนะครับหรือในมาแรงทุกๆทุกๆอันดับนะครับ ในประเทศไทยนะครับก็ถือว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็รออยู่นะครับว่าเพลงผู้ใดเพลงใดสิติดก่อนนะครับเนาะแต่วันที่แปดน่าจะได้น่าจะได้ฟังน่าจะได้ชมกันทั่วโลกทั่วประเทศสำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตัวนี้บ่าวชลบ่ได้ confirm นะครับเด้อบ่าวชลกะเอาเพราะว่าบอสโจเพิ่นประกาศว่าวันที่ปล่อยเพลงที่ที่หลักๆก็คือวันที่แปด สิบแปดแล้วก็ยี่สิบแปดนะครับตรงนี้ก็บ่ได้ confirm นะครับเด้ออย่าว่าเออไหนบ่าวชลบอกว่าสิปล่อยวันที่แปดบอสโจก็เห็นปล่อยจังซั่นบ่แม่นเด้อครับเด้อนี่ตัวนี้บ่าวชลสันนิษฐานเอาเพราะว่าเอามาจากอ่าที่เพิ่นเว้านั่นล่ะว่าถ้าถ้าเป็นหลักๆแล้วจะลงท้ายด้วยแปดนะครับเนาะที่จะปล่อยเพลงอ่าถ้านอกจากอีหยังที่อ่าฟ้าวอีหลีนะครับหรือว่ารีบเร่งอีหลีจังสิปล่อยเอ่อนอกเหนือจากนี้นะครับเนาะอ่าอยากอาจจะเป็นเพลงเอ่อที่ที่เป็นครอบเอ่อเป็นเพลงออดิอ่าเพลงหัวปลากับงานโลดแล้วก็เพลงหลายๆเพลงเนาะครับที่เพิ่นเอาไปลงในช่องใหม่ซึ่งมันเป็นอ่าอ่าเป็นซาวเสียงอาอาจจะมีคาราคาราโอเกะนำแนวอะไรประมาณนี้นะครับเนาะซึ่งตรงนั้นเพิ่นจะปล่อยเวลาใดวันใดก็บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้คิดหยังหลายนะครับแต่ว่าเพลงที่ที่ว่าเพิ่นอ่าตั้งใจอีหลีก็คือเพลงน้องอ๋อมแอ๋มไอ้นางเอกอ๋อมแอ๋มนี่ก็คือปล่อยวันที่ก่อนหน้านี้ก็คือวันที่เท่าไหร่นะวันที่น่าจะเป็นวันที่วันที่แปดบ่ครับหรือวันที่สิบแปดน่าจะเป็นวันที่สิบแปดที่ผ่านมานะครับวันที่สิบแปดที่ผ่านมาออมแอมเพชรบ้านแพงใช่ไหมถ้าบ่าวชลจำบ่ผิดก็อ่าขอโทษขออภัยด้วยครับก็คือเพลงอืมบ่แม่นบ่แม่นเพลงมันบ่แม่นเพลงออมแอมเพชรบ้านแพงนะครับเพลงอ่าอิหยังก็ <laughs> บ่าวชลลงมือนะครับเป็นเพลงเอ่ออิหยังก็ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงมันจำสับสนนะครับส่วนเพลงนางเอกออมแอมก็คือปล่อยตั้งแต่วันที่แปดนะครับวันที่แปดอ่าตุลาคมที่ผ่านมานะครับเนาะซึ่งตรงนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับที่มาพูดคุยกันมารับชมรับฟังคลิปของบ่าวชลคนเขมราฐนะครับข่าวดีครับอีกไม่นานได้ฟังกันแน่นอนเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเร็วๆนี้ครับ